แต่สำหรับผม ผมอายครับ ถ้าเป็นแล้วทำดีไม่ได้อย่าเป็นให้คนอื่นเขาเป็นนะครับ เป็นแชมป์ซูซูกิ เป็นแชมป์ซีเกม ไประดับเอเชียก็แพ้ที 4-0 3-0 2-0 ไม่เป็นไร ครับ แต่สำหรับผม ผมอายครับ ผมทนไม่ได้ ถ้าให้ผมงอมืองอตีน อยู่กับสถานการณ์เช่นนี้แล้วก็ปล่อยให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก3 ปีในช่วงที่ผมทำหน้าที่ผมลาออกดีกว่า นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เป็นผู้ คุม หรือกำหนดชะตากรรมของ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ท่านจะปล่อยให้ผม อยู่อย่างนี้ หรือปล่อยให้ผมทำแบบนี้ต่อไป โดยที่ไม่คิด หรือไม่หาวิธีการที่ จะสามารถ นำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยให้ ก้าวหน้าหรือ ก้าวไปสู่เวทีที่สูงกว่านี้ ถ้า แฟนบอลชาวไทยคิดว่า สมาคมไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆก็ได้นะครับหาเงินมา สนับสนุนทีมฟุตบอลทีมชาติไทย กินอยู่หลับนอนสบายนะครับทุกวันนี้การเดินทางกินอยู่หลับนอนไม่มีปัญหาอันนี้เราผ่านไปแล้วผ่านจุดที่เคยมีปัญหาไปแล้ว แต่นับจากนี้ต่อไปเนี่ย เราจะทำกันอย่างไร ผมนะครับ ถ้าเป็นแล้วทำดีไม่ได้อย่าเป็นให้คนอื่นเขาเป็นนะครับถ้าเป็นแล้วต้องทำดีให้ได้การทำหรือความพยายามทำอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะถูกก็ได้ อาจจะผิดก็ได้ วันนี้อาจจะไม่เกิดผลแต่วันหน้าอาจจะเกิดผลก็ได้แต่ อย่าให้ผมงอมืองอตีนอยู่อย่างนี้เลยครับผมทนไม่ได้นะครับถ้าอย่างนั้น บอกให้ผมลาออกจากตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาดีกว่าผมกลับบ้านไปผมยังมีความสุขเสียกว่าที่ ให้แฟนบอลชาวไทยคนไทยประณามผมว่าอยู่แล้วไม่ทำอะไร นะครับ สิ่งที่ผมจะทำนั้นมันอาจจะผิดก็ได้นะครับเช่นผมไปเอาเอโคโนเข้ามาบริหารทีมเยาวชน มันอาจจะผิดก็ได้เพราะว่า กีฬาเนี่ยมันไม่ใช่ผลิดอกออกผลภายใน3 เดือน6 เดือนหรือปี2 ปีมันจะต้องรอกันเป็น10 ปีนะครับ ญี่ปุ่น ที่เขาชนะเรามา 4-0 เนี่ยเขารอมา20 กว่าปี นะครับแล้วนี่เขาประกาศแล้วว่าปี 2050 เขาจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก นั่นหมายความว่าอีก35 ปีข้างหน้า เขาจะไม่คิดกันอย่างนั้นล่ะครับ 35 ปีข้างหน้านี้นะฟุตบอลเขายังไม่เกิดเลยนะครับแต่เขาคิดแล้วเขาเขียนแผนแล้วผมขอแผนเขามาแผนเขามีตั้งแต่พัฒนาตั้งแต่เด็กเยาวชนทำยังไง จะกินอยู่หลับนอนกันยังไง เราก็จะนำแผนเข้ามานั้นนะแล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมมี ทุกอย่างมันผ่านไปผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไป วันนี้ช่างมันวันหน้าก็ว่ากันใหม่ถ้าให้ผมงอมืองอตีน อยู่กับสถานการณ์เช่นนี้แล้วก็ปล่อยให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก3 ปีในช่วงที่ผมทำหน้าที่ผมลาออกดีกว่า